สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ นี่สำหรับไอเทมนะครับที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้นะครับก็คือ นี่แหละครับที่ยึดโทรศัพท์มือถือในรถยนต์นะครับ นี่มี 2 ตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นที่ยึดมือถือแบบสูญญากาศนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ดูวิธีการใช้งานกันนะครับ นี่จะมีวงแหวน MagSafe ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับ นี่เพียงแค่แปะลงบนกระจกตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับ พื้นต้องเรียบๆนะครับ แล้วก็หมุนขวา นะครับ มันจะล็อกครับ ล็อกแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มันจะเป็นระบบสูญญากาศในตัวนะครับ ดึงไม่หลุดนะครับ แน่นมากครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมือถือใครเป็น MagSafe นะครับ หรือว่าวงแหวนแม่เหล็กเนาะนะครับ สามารถที่จะนำมาติดได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะ พื้นผิวสัมผัสตัวนี้นะครับ ก็ติดกับมือถือได้นะครับ ไม่หลุดเลยครับ แน่นมาก ผมเคยจอดตากแดดไว้ทั้งวันนะครับ มันก็ไม่หลุดเนาะนะครับ แล้วก็จะเดินขับรถเดินทางทั้งวันนะครับนะ <clears throat> สภาพถนน เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นสูญญากาศเหมือนกันครับ แปะเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนขวาล็อกนะครับ นี่ ข้อแตกต่างนะครับ ตรงผิวสัมผัสตัวนี้นะครับ ของแหวนแม่เหล็กตัวนี้นะครับ นะตัวนี้จะเต็มหน้า ตัวนี้จะแค่ ด้านข้างแบบนี้นะครับ แน่นหนาครับ นี่ไม่หลุดเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ นะเหมาะมากครับสำหรับ ดูหนังฟังเพลงเนาะนะครับ หรือว่า เปิดดู GPS นะครับในมือถือได้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำมาที่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ไว้ในคอมเมนต์ให้ไว้ให้นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ